ครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ก็ เรามาอยู่ที่ร้านเสพยนต์กลาดเหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ยางหุ้มเพลาขับครับ เต่าเหลืองก็เราคิว1 ชั่วโมงครับผม คันขาวนี่เสร็จแล้วก็คิวเราแล้วครับเขาก็มาใส่สตัดเหมือนเราเคยใส่นั่นแหละ แล้วเจอกันครับ ตอนนี้แล้วก็กำลังถอดล้อนะครับจะเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับแล้วก็น้ำมันเกียร์แต่ไม่ออก ต้องใช้ แก๊สกระป๋องครับ ชนกลา ก็ครับตอนนี้ช่างกำลังถอดเพลาขับนะครับมันก็แน่น ยังไม่ออกเลย ก็ช่าง นะครับ ยังไม่ออกเลยเพลาขับ แน่นเปี้ยเลยครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปเหยียบอีกรอบนึงแล้ว นะครับน้ำมันเกียร์ไหลแล้วถอดเพลาขับออกมา โอ้เรียบร้อยครับ ออกมาแล้ว ลูกยางเพลาขับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ที่เราจะเปลี่ยนวันนี้ ก็กำลัง เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เนี่ยรอ น้ำมันเกียร์ไหลหมด ทำความสะอาด ตอนนี้แล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คโช้คล่างเรียบร้อย หาตังไป remap กัน ตอนนี้แล้วก็ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับเหลือตั้งไฟ เสร็จแล้วก็ จบภารกิจกลับบ้านได้ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ ใส่ น้ำปัดน้ำฝน ก็เลยยังไม่ได้ปิดฝากระโปรงครับ ครับผมตอนนี้รถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณช่างฟ้องครับเสร็จยนต์กลาดที่ทำให้เราจบปัญหาในวันนี้เราจะไปเชียงคานกันครับเราติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกัน EP ต่อไปครับ